ยินดีต้อนรับอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบ หมู่ แปด ตำบลไทยอุดม อำเภอคลองหาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการดวงเดือนสายทน โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตรได้ดำเนินตามนโยบายและจุดเน้น SK1 CAI สู่มาตรฐานโรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ มิติที่หนึ่ง ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีการบริหารจัดการชั้นเรียน ให้มีบรรยากาศสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม สะอาด ปลอดภัย มีมุมสำหรับสร้างสุขนิสัย มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยทางโรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีการจัดบริการจุดคัดกรอง บริการทำความสะอาดล้างมือก่อนเข้าห้องเรียน ให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในห้องเรียน จัดที่นั่งเรียนหรือบริเวณแหล่งเรียนรู้ โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร มีการจัดแหล่งการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนครบทุกองค์ประกอบ มีมุมการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาความรู้ด้วยตัวเอง โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีการบริหารจัดการชั้นเรียนที่มีคุณภาพ โดยครูมีบุคลิกภาพที่เหมาะสม เป็นแบบอย่างที่ดี แสดงออกถึงความรักและเมตตาต่อผู้เรียน ใช้ภาษาสื่อสารกับผู้เรียนทางบวก ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ใช้สื่อและเทคโนโลยี ควบคู่กับเทคนิคและวิธีการสอน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นกระบวนการให้ผู้เรียนคิดแก้ปัญหาด้วยตนเอง มีการใช้เทคนิคในการปกครองชั้นเรียนอย่างเหมาะสม อยู่ร่วมกันอย่างประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างมีประสิทธิภาพ มีการวิเคราะห์ความเชื่อมโยงของหลักสูตรสถานศึกษา หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่แสดงถึงการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนครอบคลุมทุกด้าน โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติ Active Learning มีการใช้เทคนิค วิธีการ และสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐาน และตัวชี้วัดที่กำหนดในแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี ผสมผสานกับบริบท และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการออกแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด และนำการประเมินผลของผู้เรียนมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน โดยจัดทำวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีการจัดสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี โดยมีอุปกรณ์พื้นฐานที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีโปรแกรมพื้นฐานทางการศึกษา และโปรแกรมสนับสนุนการเรียนรู้อย่างหลากหลายและเป็นระบบ โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีการผลิตและจัดหาสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ โดยมีการใช้สื่อ ไอ ซี ที เพื่อการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม มีการจัดทำช่อง YouTube ของโรงเรียน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร ได้นำมาตรการและแนวทางการดำเนินงานของเขตพื้นที่การศึกษา ด้านอ่านเขียนภาษาไทย ด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้านการใช้สื่อเทคโนโลยีและสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งผลิตจัดหา ใช้สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านความรู้ความสามารถ และทักษะตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำ ใช้ และพัฒนาหลักสูตร พร้อมทั้งนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทุกปีการศึกษา มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพ ทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และสามารถนำเสนอผลงานได้ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากผลการทดสอบของหน่วยงานการศึกษา มีการวิเคราะห์ผลการสอบ สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ศึกษาและสร้างแบบทดสอบให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดที่ผู้เรียนต้องรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามความเหมาะสมตลอดทั้งปีการศึกษา โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติทั้งสี่ด้าน โดยการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ แบบมีส่วนร่วม ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตรได้จัดทำ Best Practice ห้องเรียนคุณภาพ มีการเผยแพร่ผลงาน และได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษา มิติที่สอง การบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตรมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของโรงเรียน มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียน จัดทำแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีการบริหารอัตรากำลังทรัพยากรทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการนิเทศภายใน มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติอย่างเป็นระบบ มีการบริหารงานวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมาย เชื่อมโยงกับชีวิตจริง และเป็นแบบอย่างที่ดี มีการนำกระบวนการ พี แอล ซี มาใช้ในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม และมีการประเมินหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการปรับปรุง โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีครูและบุคลากรมืออาชีพ และจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนางาน โดยมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับความต้องการการพัฒนาทางวิชาชีพของครูและบุคลากรเป็นปัจจุบัน ส่งเสริมให้มีการใช้เทคโนโลยี และสร้างนวัตกรรมหลังการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และมีความปลอดภัย โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียนได้เรียนรู้ทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาวะอนามัย และความปลอดภัยของผู้เรียน โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีจุดคัดกรอง วัดไข้ อุณหภูมิ และอาการเสี่ยงก่อนเข้าโรงเรียน สวมหน้ากากอนามัย มีจุดบริการทำความสะอาดล้างมือในบริเวณโรงเรียน จัดที่นั่งเรียน หรือบริเวณจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตร และทำความสะอาดบริเวณผิวสัมผัสที่ใช้ร่วมกันบ่อยๆ มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพของโรงเรียน จัดทำและนำเสนอข้อมูลสารสนเทศสี่ฝ่าย เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการเรียนรู้ ให้บริการข้อมูลสารสนเทศแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ได้จัดทำ Best Practice ของโรงเรียน ได้แก่ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ไอ ซี ที เพื่อการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน โดยผ่านกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การผลิตสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ โดยใช้เทคโนโลยี มิติที่ สาม เอกลักษณ์โรงเรียน การวางแผนในการกำหนดเอกลักษณ์โรงเรียน มีการจัดทำกิจกรรมสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการสร้างเอกลักษณ์ของโรงเรียน มีการนำเอกลักษณ์ของโรงเรียนสู่การปฏิบัติ สร้างความรู้ ความเข้าใจ ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนำเอกลักษณ์ของโรงเรียนมาปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลเอกลักษณ์ของโรงเรียน มีการธำรงรักษาเอกลักษณ์ของโรงเรียน โดยนำผลการดำเนินงานเอกลักษณ์ของโรงเรียน มาปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาเอกลักษณ์ของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตร มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ได้แก่ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนปลอดภัย Zero Waste School และผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ บรรยากาศสดชื่น ร่มรื่นด้วยพันไม้